สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เก๋จะชวนทำเซ็ทเค้ก DIY เค้กลาวาระเบิดค่ะ เผื่อเพื่อนๆจะได้มีไอเดียไว้ทำขายหรือทำให้เด็กๆนะคะ พร้อมท้ายคลิปมีคำนวณต้นทุนให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ เริ่มจากการแยกไข่ไก่นะคะ แยกระหว่างไข่แดงกับไข่ขาวออกจากกัน เก๋ใช้ไข่ทั้งหมด 3 ฟองค่ะ แยกเสร็จแล้วทำการตีไข่ให้แตกนะคะ ตามด้วยน้ำตาลค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นตามด้วยน้ำเปล่า คนพอเข้ากันนะคะ ตามด้วยนมสดค่ะ น้ำมันพืช กลิ่นวานิลาเนยนมค่ะ คนให้เข้ากันเดี๋ยวไปเตรียมในส่วนของของแห้งค่ะ แป้งเค้กผสมเบกกิ้งโซดา ผงฟู ผงโกโก้ จากนั้นนำมาร่อนลงผสมในส่วนของของเปียกค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมในส่วนของเมอแรงค่ะ ไข่ขาวผสมครีมออฟทาท่านะคะ จากนั้นตีพอขึ้นฟองค่ะ ตามด้วยน้ำตาล น้ำตาลเก๋จะทยอยใส่ 2-3 ครั้งนะคะ ตีไข่ขาวจนตั้งยอดอ่อนนะคะ พอตีได้ที่แล้ว เก๋จะใช้สปีดต่ำ ตีตัดฟองอากาศประมาณ 1 นาทีค่ะ เพื่อให้เมอแรงของเราเนียนละเอียดค่ะ ให้ตั้งยอดประมาณนี้นะคะ จากนั้นนำมาทยอยผสมกันค่ะ เก๋จะแบ่งใส่ประมาณ 3 ครั้งนะคะ ใช้ตะกร้อตะล่อมให้เข้ากันค่ะ การคนส่วนผสมสำคัญมากนะคะ ต้องคนให้เข้ากันและเบามือค่ะ เพื่อที่เค้กของเราจะได้ไม่เป็นก้อน ไม่เป็นไตนะคะ จากนั้นเก๋จะเปลี่ยนมาใช้ไม้พายในการคนนะคะ คนให้ถึงก้นชามและปาดขอบชามให้ดีนะคะ เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ เข้ากันดีแล้ว นำไปเทลงพิมพ์นะคะ สูตรนี้จะทำได้ 1 ปอนด์ 2 ก้อนนะคะ เคาะพิมพ์ก่อนนำไปอบค่ะ อบที่ไฟ 165 องศา 40 นาทีนะคะ ได้แล้วค่ะ เอาออกจากเตาอบให้ทำการเคาะพิมพ์นะคะ ใช้ไม้จิ้มลงไปเทสความสุกอีกที ถ้าไม่มีเนื้อเค้กติดขึ้นมาก็ถือว่าสุกแล้วค่ะ แกะออกจากพิมพ์นะคะ เนื้อเค้กนุ่มค่ะ จากนั้นเก๋จะผ่าครึ่งนะคะ พักไว้ให้เย็นค่ะ เดี๋ยวไปทำซอสกันค่ะ เริ่มด้วยน้ำเปล่านะคะ นมสด น้ำตาล ผงโกโก้ คนพอเข้ากันนะคะ จากนั้นเก๋จะเตรียมแป้งค่ะ เป็นแป้งกวนไส้ผสมกับน้ำค่ะ นำส่วนผสมที่เตรียมไว้ตั้งไฟนะคะ พอเดือดเก๋จะเทตัวแป้งกวนไส้ลงไปค่ะ ใช้ตะกร้อกวนตลอดนะคะ กวนจนไส้มีลักษณะเหนียวหนืดนะคะ และแป้งสุกถือว่าใช้ได้ค่ะ จากนั้นเราจะไปประกอบเซตกันนะคะ ใช้แก้วเจาะรูตรงกลางนะคะ เพื่อที่จะทำเป็นเค้กลาวา เตรียมผงโกโก้ที่จะใส่ลงไปในเซตนะคะ ใช้แม็กเย็บก็ได้ค่ะ ซอสช็อกโกแลตค่ะ ตัวนี้เก๋จะตักอยู่ที่ 250 กรัมนะคะ จัดใส่กล่องค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมทาน สำหรับราคาตั้งขายขึ้นอยู่กับความพอใจ เพราะว่าวัตถุดิบแต่ละคนซื้อมาไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นทุนวัตถุดิบกันค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้เก๋ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ